สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินกะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามตัวเลขของน้าศรีนะคะ ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกงวดที่แล้วเสียดายนะคะบ่ได้มาย้ำเนาะบ่ได้มาติดตามโค้งสุดท้ายให้แต่ว่าถึงนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งถึกเต็มๆงวดนี้คุณน้าฝันแล้วนะคะฝันตรงงวดคือเก่าและอยากจะมาติดตามแนวทางตัวเลขดีๆ ให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวสิเป็นจังใดเราจะไปติดตามรับชมรับฟังมาพร้อมสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสีกาสวัสดีครับ
ค่ะ
น้าศรีนะคะมื้อนี้
ไปหยังก็มื้อนี้
ไปขายของมาว่าหั่น ฮ้อนตายเมื่อย
เมื่อ มื้อนี้นะคะท่านผู้ชมพามาติดตามตัวเลขของน้าศรีงวดที่แล้วนี่เสียดายนะคะ เพราะว่าคุณน้านะคะฝัน เอ้ย โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาย้ำแต่ว่าฝันดี
เจ้าก็บอกบอกกับมื้อนั้นก็บอกเขาเจ้าก็บอกถืออยู่ที่น้าศรีเพิ่นว่าฝันว่าไฟไหม้บ้านมันมีบ้านสามหลังเรียงกันหลังที่หนึ่งที่สองที่จะกับบ้านน้าศรีบ่ใหม่ไปใหม่หลังที่สามเขาเจ้าก็ว่าอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นบ้านเลขที่
ไปโฟ กไปนู่นลูก
มันก็แม่นอีหลีเจ็ดโอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งอย่าทำของ
ไปนู่นลูก อย่าทำของตาไปนู่นเลย ไปอยู่ในห้อง
นอก
นู่น
นี่ลูกหลานยังอยู่อยู่นะครับท่านผู้ชม
เด็ก เด็กหน่อยดื้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เอามันไปเลยเกียบ
ก็อย่างที่บอกนะคะท่านผู้ชมว่างวดที่แล้วโค้งสุดท้ายแอดมินบ่ได้มาย้ำเสียดายคักนะคะ แต่ว่า <coughs> คันไผเดี๋ยวติดตามตัวเลขของน้าศรีนะคะท่านผู้ชมถือเต็มเต็มหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งถือเต็มเต็ม
แม่นว่าพระเจ้าบอกอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นบ้านเลขที่เพราะว่ามันบ้านสองหลังติดกันเป็นหยังคือว่าใหม่มันเป็นใหม่หลังที่สามที่ห่างกัน
แมน อืม
มันก็เป็นที่น่าสังเกตมันก็ต้องเป็นบ้านเลขที่กับแม่นอีหลี
ฝันดีแห้งแต่ว่างวันนี้น้าศรีนะคะ บอกว่าฝันแล้วก็เลยอยากจะมาติดตาม
ไปทางนู้นเลยเกียบไป
แนวทางตัวเลขดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้าศรีฝันว่าจังใดนะคะ
โอ้ยก็ฝันว่าไปขายของนี่ล่ะ ไปขายของ อันนี้ไปถามขายผ่ายเขา เขาพ่อใหญ่น่ะแล้วผัดบ่ซื้อบ่ซื้อหรอกแล้วว่าแล้วผัดมันล้วนล่าม
ค่ะ
มันล้วนล่ามยายบัดนี้พอล้วนล่ามแล้วแต่ว่ายายก็บ่ฮู้ซ่าแล้วหรอกเราผู้เฒ่า ก็เลยบ่จับเออผู้ชายบ่จับบ่ไหมเราดอกก็ได้ว่า
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ชาย
แต่บัดนี้มันบัดนี้แต่ว่าพี่น้องเขานั่น มันเจ้าบ่จับบ่ไหมข้อยก็สิไหมให้เขาว่าจั่งซี้
โอ้พี่น้องเขาเจ้า
เออพี่น้องเขาเจ้าเขาสิโตนเจ้า มันเจ้าบ่ไหมเราสิโตนเราข้อยก็สิไหมให้ข้อยสิเอาเงินให้เจ้าเพิ่นว่า
เออ
เออ
เพิ่นว่า
บัดเออบัดนี้เอาเงินให้ที่แรกเพิ่นให้เหรียญห้าสองเหรียญสองหาสองเหรียญเพิ่นก็โยนลงมาพื้นดินขึ้นไปสูงๆลงมาพื้นดิน อืมก็ได้เก็บเอา
เหรียญหาสองเหรียญเท่านั้น นบอกไม้ให้
เออบ่วันนี้เพิ่นนี่อีกผู้หนึงก็ให้อีกแบ่งห้าร้อย ให้ไปห้าร้อยค่าอันค่ารถรถล่ามเจ้าเพิ่นว่า
โอ้
เจ้าบ่เอาก็เอาเขาว่าข้อยบ่เอาดอกที่ตนเราผู้เฒ่าเราอันนี้ดอกเราเมาเราหยังเจ้าบ่เอาก็สร้างข้อยสิให้เขาว่า
บ่เอาก็สิให้
เออ
บ่เอาก็สิให้
น่ะ
เออก็เลยให้ห้าร้อยแบ่งห้าร้อย
เออ ห้าร้อย
บ่เอาก็สิให้ได้มินไอฟังดีๆ
อืม เออ
บ่เอาก็สิให้
สิจับให้สิไหมให้
คล้ายๆว่า เออ
เอาไปเอาไปพี่น้องเขาพี่น้องพ่อใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ลิโตนเนาะค่ะเนาะลิโตนก็เลย
เออที่โตนมาขามาขายมาถือลวนลามเขา
สิให้
ฝันแต่ต่อ
ว่า
เออ
งวดพุ่นแม่นบ่ฝันแต่ต่อวีคพุ่น
เออ ยามแลงวันอาทิตย์เหลวออกแล้วก็ฝันคือแบบ
อืม
งวดก่อนนั่นล่ะ
สิบ้านเลขที่ไฟใหม่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เออ
อืม
จังยามได้สิฝันแนวนี้นี่จักเทื่อบัดนี้คันฝันว่าไฟไหม้รถไหม้เฮือนคนนี่สิแม่นโลดแม่นเห็น
แม่นเนาะคือกันก็ใหม่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ
ไหม้รถมอเตอร์ไซค์เห็นบอกออกทั้งบนทั้งล่าง
มันมันก็บ่ยากเนาะแนวมันมีตัวเลขให้เห็นอยู่นำเนาะ
เออ
แม่นก็จบเจียที่นาสีมันไปถามไปให้มื้อนั้นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืมนะคะ แม่น
จังว่าโอ้
ส่วนตัวนี้ก็เป็นห้าศูนย์แล้วเนาะ
ห้าศูนย์แล้วก็เลขล่างสองห้ากับล่างน่ะเป็นห้าห้า
ห้าศูนย์ แม่นอยู่
ห้าห้ากับสองห้าเลขล่างเพราะว่าเขาโยนลงพื้นนะเขาโยนขึ้นแล้วมันลงพื้น
โอ้เขาอยู่ข้างบนแต่เขาย่อลงลงมามาเพื่อน
อ
เออื
ม
เออ
แต่ว่าก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งจักมันสิแม่นคือเก่าหรือบ่บ่ฮู้มันบ่คือไฟไหม้คันไฟไหม้มันแม่นมันถูกโลด
ค่ะ ค่ะก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะให้เป็นแนวทางติดตามให้
อืม ให้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งหาไปตรงกับหม้องหันหม้องนี้คัดเอา
อืม อืม
หามักก็เอา
แต่ว่าเพิ่นว่าแม่นจะบ่ไหมข้อยก็เสียวให้คือเก่าได้เพิ่นว่า
เออ
อืมก็สิให้
เขาว่าซั่นล่ะผู้หญิงได้เอาให้แบ่งห้าร้อย
ค่ะ
อืม
โดยโดยตัวคุณนายเองนี่มักนำบ่คะเลขตัวนี้
มักอยู่
มักตัวใด
มักบ่
มักนี่ล่ะศูนย์ห้านี่ล่ะ
มักศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เออกับล่างห้าห้านี่ติ
แม่
ล่างห้าห้า
แม่นอยู่ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขตักพัดแต่ออกเป๋ามานี่นี่มันสิออกงวดหนึ่งแล้วก็เว้นงวดหนึ่ง
เออ
ออกงวดหนึ่งก็เว้นงวดหนึ่งออกงวดหนึ่งก็เว้นงวดหนึ่งงวดที่ผ่านมาบ่ออกงวดนี้อาจจะเป๋ามาอีกก็ได้
อาจสิบ่ได้ออกวันอังคารซ้ำ
อืม
เออ
มันแข็งเลขแข็งสิเป็นห้าห้าหรือศูนย์ศูนย์บ่จักเด้อแล้วแต่สิพิจารณา
เลขหนักบ่
เออ
ระวังด้วยเนาะ
แต่ว่าศูนย์ศูนย์นี่ออกยากอยู่แต่ว่าหามีสิทธิ์ออกหลายกว่า
<laughs> ค่ะ
เนาะ
อืม
ก็เป็นหาหาเพราะว่าเพิ่นโยนลงมาข้างล่างเด้เพิ่นอยู่กับบนเพิ่นโยนเหรียญหาลงมาข้างล่าง
แม่น แม่น
ห้าห้าสองห้าจังซี่
เออ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขของนาสีอันนี้ก็ให้ไปเป็นแนวทางก่อนครับท่านผู้ชมให้ไปเป็นแนวทางฝันแต่ต่อวิกวิกต่องวดที่จังหวัดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพอเที่ยงจะพามาย้ำอีกครั้งหนึ่งงวดที่ผ่านมาพอเที่ยงก็หาอยู่ได้ครับท่านผู้ชมโทรหานาสีอยู่แต่ว่านาสีโทรศัพท์เพิ่นตายครับพอเที่ยงไปโทรถือไล่เก่ามันก็เลยบ่มีคนรับมันมีไล่ใหม่อยู่พอเที่ยงมันลืม
ถ้าซั่นพี่น้องสิได้นำอยู่ฝันว่าได้ลูกน้อยสี่คนพู้นแต่ว่าเลขเข้าเด้อว่าเลขเข้าเด้อ
อืม
บ่ได้มาทายเอา
ถ้าแม่นมากก็สิว่าจะย้ำอีกเป็นเจ็ดหนึ่งคือเก่าเนาะ
เจ็ดหนึ่งเพราะว่าไม่มันเข้าฟันมาเข้าเด็กหน่อยมาให้เนี่ยสี่คนพุ่น
แม่น เพราะว่าตอนที่ว่าเราติดตามล่าสุดนี้น้าศรีก็บ่ได้ฝันเป็นตัวเลขตัวอื่นอิหยังมากมาย
อืม แมน
ก็ยังคงเข้าในเลขตัวเก่า
ข่อยฝันฝันเท่านั้นล่ะ
แมน
อืม นะคะท่านผู้ชมเนาะ
เอางวดนี้กานาสีก็บอกมาแล้วครับว่ามีคนมาล้วนล่ามผู้เฒ่านาสีน่ะบ่อยากได้ดอกแต่พี่น้องเขากะพยายามยัดให้เนาะกับท่านผู้ชม
ค่ะ เพิ่นไหมให้
ไหมให้เอาไปไหมให้เจ้าคนหนึ่งไหมให้เหรียญหาสองเหรียญโยนแต่ข้างอันอยู่แต่เครื่องขุนโยนลงมาข้างล่าง
อืม
อีกคนหนึ่งว่าบ่ได้ว่าซั่นสองเหรียญหาสองเหรียญบ่พอเดี๋ยวไปให้เจ้าอีกห้าร้อยว่าซั่นไปไหมมาอีกห้าร้อยก็เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับสองห้าห้าสองห้าห้าเนาะครับผมเนาะก็ยังสีบอกแล้วครับผม
ค่ะ นะคะ
อืมก็จะเป็นสองห้าห้ายังสิบ่ไม่ได้
ข่อยสิไปซื้อลอตเตอรี่สองหาหาอ่ยู่
ก็บ่แน ก็บ่แน่
ไปหาอยู่ออกมาแล้ว
<laughs> ว่าขบวนก็เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่
อ่า
เพราะว่าตัวอันเงินห้าร้อยกับห้าศูนย์ศูนย์ห้าเลขสองตัวอันนี้ก็สองห้าห้า
ข่อยคิดอยู่ลอตเตอรี่มาสิไปหาเอาสองหาหานี่ล่ะงวดว่าหันข่อยไปหาอยู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมันบ่ได้
แม่น ต้องลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณน้าศรีนะคะ
เออ
ที่ให้แนวทางกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมีสิพาไปเบิ่งตัวเลขอีกเทื่อหนึงนะคะท่านผู้ชมชมนี้ก็จะเป็นตัวเลขของน้าศรีนะคะ ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าสองสองห้า แล้วก็ห้าห้าแอดมินกลับไว้ให้อย่างดีเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณากันเบิ่งแอดมินติดตามให้ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล มักกะจัดคัดกะบ่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายนี้นะคะไผที่
ไม่ต้องเลย
สนใจนะคะ อยากจะมีของดีไว้ติดโตติดบาทติดเฮือนเอินเงินเอินทองเขากระเป๋านะคะ สีพึ่งน้องช้างจี้สามกษัตริย์พระศิวลีแกะสลักนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึงค่ะ
กราบนมัสการครับปู่วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าถ้ามาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปู่ยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญเออว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงครูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงียวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคกินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา